โอเคนะผมก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่ผมโอวันนายนะ ก็คือวันนี้ผมซื้อ จี ที เอ ไปละนั่นแหละแล้วก็ซึ่งแม่งก็ตอนซื้อก็ไม่มีปัญหาหรอกก็ธรรมดานะแต่ปัญหามันอยู่ตอนโหลดนี่แหละก็ถ้าทุกคน จำกันได้นะผมก็คือผมเนี่ยไม่มี Wi-Fi ที่บ้านใช่ไหมก็คือผมไม่มี Wi-Fi ที่บ้านนะแล้วเปิด ไม่เกี่ยวกับผมแล้วคือ จี ที เอ อะไฟล์มันอยู่ประมาณเกือบร้อยจิกได้นะผมซึ่งแม่งแบบโอ้โห แล้ว Wi-Fi ผมอยากกากแล้วจริงๆเน็ตผมมันไม่ได้กากนะเน็ตผมมันวิ่งประมาณสามสิบเมกนะแต่พอผมเอา Wi-Fi ผมมาใช้ที่เอ้ยไม่ใช่ดิพอเอาไอ้เนี่ยไอ้ เนี่ยผมเชื่อมเป็นสายแลนนะไอ้ซิมของผมอะพอผมเอามาใช้ที่บ้านเน็ตแม่งวิ่งอยู่เท่าไหร่วะห้าห้าเมกหกเมกอย่างเนี้ยแล้วแม่งแบบผมโคตรงงอะแต่พอผมอยู่ข้างนอกใช่ไหมผมอยู่ข้างนอกปุ๊บแล้วผมตรวจเช็คสัญญาณเนี้ยแม่งก็แบบโอ้โห ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบผมก็แบบ สัตว์นี่กูซื้อมาแล้วกูมาอยู่บ้านแม่งวิ่งอยู่แค่ห้าหกเมกเองชิบหาย เออตามนี้เลยนะผม ผมจะทำการโหลดมันอย่างนี้เลย ซึ่งแม่งผมดูแล้วเนี่ย แค่คุณผู้ชมดูนะเนี่ย นี่คือแม่งแบบดูดิสองร้อยสองร้อยสามสิบหกอะแม่งแบบโอ้โหไอ้เหี้ยแล้วคนดูสามวันเก้าชั่วโมง เราจะเริ่มกันเลย เก็บได้ดีๆป่าวะ อืมได้ดีนั่นแหละดีละ เก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์ ไปลุยกันเลยคุณผู้ชม มันจะเป็นการดาวน์โหลด จี ที เอ ไม่เชิงว่า จี ที เอ เอ้ยไม่ใช่เลยเป็นการดาวน์โหลดเกมที่โคตรนานนะผมสามวันนะ ผมแบบโอ้โหมึงบ้าปะเนี่ยโหลดเกมสามวันนะ แต่ผมคง แต่ถ้ามันต้องโหลดสามวันจริงๆ ผมคงไม่โหลดแบบเปิดทิ้งไว้สามวันแล้วผมผมก็คงน่าจะพักบ้างนะ แบบตอนนอนอย่างเงี้ยก็น่าจะปิดเครื่องนะ เรียบร้อยละ จี ที เอ ของเราไปเรียบร้อยนะผม คุณผู้ชมดู คุณผู้ชมดูมันสิครับผม หนึ่งวันกับอีกหกชั่วโมงนะผม กูจะบ้าตายนะผม แล้วทุกคนดูไอสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเร็วเน็ตนะผม แม่งวิ่งอยู่แค่เมกเดียวนะ ไอสัตว์ นี่หน้าแพ็กเกจมึงเขียนว่าสามสิบเมกนี่กูซื้อมาแม่งวิ่งอยู่สูงสุดเมกเดียวนะไอ้เหี้ย ถ้ามึงวิ่งให้กูสักสิบห้าสิบหกนี่กูยังเออโอเคได้ใช้เน็ตคุณคุณผู้ชมดูตอนนี้ผมวิ่งอยู่ที่หกร้อยหกสิบแปดนะผม ซึ่งมันน่าจะ ซึ่งมันน่าจะแบบ นานนะ ซึ่งน่าจะนานมากนะผมผมดูละนี่เป็นเครือข่ายนะ เครือข่ายมันก็ขึ้นประมาณนี้นะ แต่ว่าดิสเนี่ย ผมงงว่าทำไมดิสมันถึงลงวะ ดิสมันเป็นฮาร์ดดิสนะ ใช่ไหมเออใช่ดิสก็คือฮาร์ดดิสนะผม ดิสที่ใช้หนึ่ง เอ็ม บี นะผม มันก็ เออลืมบอกเวลาเลยตอนนี้ประมาณเที่ยงห้าสิบเจ็ดนะผมวันที่ยี่สิบหกนะ ก็ น่าจะเออทุรนทุรายกันไปแบบโคตรยาวนะผมผมน่าจะเปิดโหลดไว้อย่างนี้น่าจะนานนะเรื่องนะ มันเพิ่งติดตั้งได้เท่าไหร่นะเออ ห้าสิบกว่า เอ็ม บี นะผม เราจะมาเจอกันตอนที่มันโหลดได้ประมาณสัก ไม่รู้อะเดี๋ยวผมอัปเดตไปเรื่อยๆนะ ก็เป็น จี ที เอ ก็น่าจะโหลดนานชิบหายนะผมก็วันนี้ก็ ไม่ใช่วันนี้ดิคลิปตอนนี้ก็น่าจะปล่อยให้มันโหลดไปเรื่อยๆก่อนนะผมก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่ว่าผมโหลดได้ประมาณสักครึ่งหนึ่งหรือไม่ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ผมพอใจนะผมหรือไม่ก็ อาจจะเปิดมั่งไว้ทั้งคืนนะผมแต่ผมคงไม่ทำหรอกเพราะว่าเสียงพัดลมมันดังนะเออ ก็น่าจะสักสี่ห้าทุ่มก็น่าจะปิดแล้วก็พักแล้วก็รอโหลดอีกวันนะคุณผู้ชมดูนะผมเชี่ยหนึ่งวันนะเดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปเจอกันอีกตอนหนึ่งเลยนะ
Two thousand years later.
โอเคนะผมตอนนี้ผมก็ปล่อยมาเกือบห้าชั่วโมงแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาราวๆหกโมงยี่สิบแปดครับผมตอนเดียวกัน ทิ้งมาเกือบห้าชั่วโมงผมก็งงนะเอ้ยทำไมมันโหลดได้แค่นี้วะเพราะว่า ช่วงประมาณสี่ประมาณห้าหกโมงอะเนี่ยผมมันจะ speed มันจะลดลงไปเยอะมากเลยดู speed ตอนนี้ดิ speed ตอนนี้อยู่ประมาณสองร้อยกว่าเองนะผมซึ่งมันโคตรน้อยเลย ซึ่งผมก็ปล่อยให้แม่งดาวน์โหลดมาห้าชั่วโมงกว่าแล้วแต่ว่าผมมั่นใจว่ามันจะนานช่วงนี้นะแต่พอตอนคืนมันจะเร็วขึ้นเอาเรื่องนะเพราะว่าผมรู้แล้วไงว่า ไอ้เน็ตเฮียเนี่ยเวลาตอนเวลาประมาณเนี้ยมันจะช้าแต่ว่าถ้าเป็น เวลาตอนกลางคืนหรือเช้าๆเนี่ยมันมันจะมันจะวิ่งอยู่ประมาณ ก็แรงขึ้นมากว่านี้นิดหน่อยนะแต่ว่าพอผมเอามาพอพอผมเอาเน็ตนี้มาใช้ในบ้านแล้วเพิ่งมันก็จะช้าลงมากแล้วผม ก็ถ่ายอัปเดตประมาณนี้แล้วผมผมปล่อยมาห้าชั่วโมงกว่าแล้วแม่งโคตรนานเลย เพิ่งได้สิบจิกนะคุณผู้ชมชีวิตแม่งโคตรรันทดเลย เบาแสงก่อนโอเคน่าจะเห็นดีละ แล้วแม่งต้องโหลดต้องร้อยร้อยสองจิกไอชิบหาย กูจะได้เล่นปีไหนวะเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ เฮ้ยสี่ร้อยกว่าเอง เดี๋ยวถ่ายอัปเดตประมาณสี่ห้าทุ่มไม่ดูอีกรอบนึงครับผมหรือไม่ก็เที่ยงคืน ไว้เจอกันตอนประมาณนั้นแหละครับผมโอเคครับผม โอเคนะผมโหโคตรจ้าเลย จ้าซะเหลือเกินตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นเวลาเจ็ดชั่วโมงกว่าแล้วผม แปดก็จำไม่ได้แล้วผมเริ่มอัดตั้งแต่ตอนไหนผมก็จำไม่ได้แล้ว ผมค่อนข้างที่จะเหนื่อยท้อกับชีวิตมากแล้วผมตอนนี้ก็สองทุ่มสี่สิบสี่ละ วันเดียวกันนะสองทุ่มสี่สิบสี่ ผมก็เปิดคอมทิ้งไว้ตั้งแต่ประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายสองแล้วมั้งผมจำไม่ได้ละ เจ็ดถึงแปดชั่วโมงได้นะแล้วแม่งโคตรเชี่ยเลยอยู่ๆเน็ตแม่งก็แบบ ปกติเวลาเนี้ยเน็ตผมมันจะแรงนะอืมประมาณแบบทุ่มลงไปมือกูจะสั่นเลยตั้งนานเนี่ยประมาณหนึ่งทุ่มลงไปเน็ตเอ้ยหนึ่งทุ่มขึ้นไปเน็ตผมมันจะแรงนะซึ่งวันนี้แม่งไม่แรงเพราะคุณผู้ชมดูความแรงมันดิ ไม่ถึงเมกเลยเฮียโคตรนานนะคุณผู้ชม เพิ่งได้สิบสามเองอะจะสิบสามจิกละจริงๆก็ สิบสองจุดเก้านั่นแหละครับผมโหลดร้อย ร้อยสองจิกนะเหมือนชั่วโมงนึงแม่งจะโหลดได้แค่สองจิกนะเพราะว่า ตอนห้าชั่วโมงแม่งได้สิบใช่ไหมเอ้ยแต่จริงๆตอนนี้ต้องได้สิบสี่นี่ว่าลืมไปเลย เฮ้ยนะผมผมก็อาจจะเปิดโหลดข้ามคืนเลยเพราะพรุ่งนี้ผมอยากเล่นมากเลย เกมเนี่ยแต่ว่าไม่รู้นะว่าจะโหลดข้ามคืนดีเปล่าเพราะว่า มันยังเพิ่มแสงก่อน คือพัดลมอ่ะคือพัดลมติดเคสผมมันดังนะคือไอตัวเนี้ยไม่ค่อยดังนะไอตัวนี้ไม่ค่อยดังนะมันจะไปดังไอตัวเนี้ยซึ่งแม่งโคตรดังเลยแต่ผมไม่อยากเอาไมค์ไปจ่อให้ฟังนะเพราะมันน่ารำคาญนะ งั้นผมก็เปิดลมแล้วเพราะว่า เหตุผลที่ผมไม่อยากเปิดตอนคืนทิ้งไว้เลยก็คือมันพัดลมมันดังนะอย่างที่ผมบอกนะ แล้วซึ่งระยะซึ่งระยะโต๊ะคอมของผมแต่ตรงเนี้ยใช่ไหมกับเตียงแม่งห่างกันแค่นิดเดียวเตียงผมอยู่ตรงนี้นะอืมแล้วแม่งห่างแค่นิดเดียวเอง ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะเปิดน็อกข้ามคืนไว้เท่าไหร่นะเพราะว่า มันดังนะอืมนั่นแหละเอาง่ายๆเลยแต่ผมก็ต้องเปิดข้ามคืนนะเพราะพรุ่งนี้ผมอยากเล่นนะ ว่าถ่ายอัปเดตประมาณนี้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะ ไอ้โคตรเหนื่อยเลยคุณผู้ชมโอเคนะผมก็อัปเดตกันอีกรอบนึงนะ ตอนนี้ก็รู้สึกเหนื่อยและท้อมากเลยนะผมเพราะว่าเป็นเอ้ยลืมบอกวันเวลาเลย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสามสี่สิบแปดนะผมวันที่ยี่สิบเจ็ดก็คือผมเริ่มโหลดตั้งแต่บ่ายสองวันที่ยี่สิบเก้าละเอ้ยไม่ใช่ยี่สิบหกละแต่ประเด็นก็คือผมไม่ได้โหลดข้ามคืนนะเพราะว่าผมรู้สึกเสียงพัดลมมันดังนะ ผมก็โหลดตั้งแต่ บ่ายหนึ่งบ่ายสองของวันนี้แหละประมาณบ่ายสองนั่นแหละจนถึงสี่ทุ่มกว่านะ วันนี้เน็ตมันช้าแล้วผมก็เลยได้แค่ ยี่สิบกว่าจิกเองนะ ก็ยี่สิบกว่าจิกก็ แลกกับเก้าชั่วโมงแม่งโคตรช้าเลย แล้วแต่วันนี้ก็ผมเริ่มโหลดตั้งแต่ประมาณเก้าโมงนะ ก็โหลดมาเรื่อยๆจนถึงบ่ายสามนั่นแหละครับผมเพิ่งจะได้สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะ เน็ตก็วิ่งโคตรช้าเลยเฮียแม่งวิ่งอยู่แค่สองจุดแปดนะความเร็วสูงสุด ปัจจุบันแม่งวิ่งแค่หนึ่งมันวันนี้ถือว่าเน็ตก็ถ้าดีก็ถ้าเรียกตามปกติก็ดีขึ้นมากว่าวันนิดหน่อยแต่ก็ยังกากนะเพราะหน้าแพ็กเกจมันเขียนสามสิบไอชิบหายใช้จริงแม่งเร็วสุดสองจุดแปดนะผมโคตรท้อเลย ผมก็สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะ แอบแม่งนานชิบหายเลยผมขี้เกียจรอแล้วแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่า อันนี้เวลาเอาเน็ตเอาเอาซิมมาใช้ในบ้านแล้วแม่งกากลงนะผมไม่รู้เป็นเหี้ยนะ ก็รอไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมอาจจะได้เล่นวันจันทร์เย็นด้วยซ้ำนะดูแล้วเพราะตอนนี้เป็นวันอาทิตย์อาทิตย์บ่ายสามแล้วน่าจะปล่อยโหลดข้ามคืนวันนี้ถ้า ถ้าทนได้อะแต่ถ้าทนไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยโหลดพรุ่งนี้แล้วกัน ก็ทนต่อไปครับผมโคตรโคตรท้อเลย ท้อกับชีวิตมากเลยอยากเล่นชิบหายผมไม่ได้เล่นมาเกือบสองปีกว่าแล้ว ผมไม่ได้เล่นมาตั้งแต่ช่วงตุลาสองพันสิบเก้านะเพราะตอนนั้นผมอยู่ไทยอะอยู่ไทยก็ได้เล่นอยู่นะแต่ว่าไม่ใช่คอมที่บ้านนะไปเล่นร้านเกมเอาเขาก็ลงไว้ให้นั่นแหละไม่รู้เกมเถื่อนเกมแท้แต่ก็สนุกดีนะ แต่เล่นออฟไลน์นะน่าจะเป็นเกมแท้ละ ก็เล่นช่วงนั้นก็น่าจะครั้งล่าสุดประมาณตุลาสองพันสิบเก้าตอนนี้ก็ สองไอ้นี่ละสองพันยี่สิบสองละ ก็รอต่อไปคุณผู้ชมวันนี้ก็อัปเดตแค่นี้ละสี่สิบเก้าเอ้ยไม่ใช่ดิสี่สิบแปดจิกละเอ้ยสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ละ ก็เดี๋ยวอัปเดตตอนประมาณได้สักแปดสิบเก้าสิบแล้วมั้งถ้าช่วงนั้นก็น่าจะดีใจชิบหายไววอดเลยเพราะอีกสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะได้เล่นแล้ว วันนี้เน็ตมันก็แรงขึ้นนิดหน่อยนะเพราะว่านี้มันวิ่งถ้าจำไม่ผิดผมถ้าผมไปดูไฟล์ย้อนเก่าก็ขี้เกียจไปดูนะแต่ถ้าจำไม่ผิดมันวิ่งอยู่ประมาณ ห้าร้อยหกร้อยนะวันเนี้ยตอนประมาณหกเจ็ดโมงตอนเอ้ยไม่ใช่ หกโมงหนึ่งทุ่มเออไม่ใช่หกเจ็ดโมงหกโมงหนึ่งทุ่มนะอืมแต่ตอนนี้ก็วิ่งแรงขึ้นมานิดหน่อยนะแต่มันก็ยังกากเหมือนเดิมแหละเน็ตเที่ยนะ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยว ไว้ผมอัปเดตช่วงหน้าต่อละ โอเคนะผมถ่ายอัปเดตกันนิดหน่อยนะผมวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปดนะครับผมแป๊บนึงกล้องไม่โฟกัส วันนี้วันที่ยี่สิบแปดโมงเอ้ยยี่สิบแปดตอนเจ็ดโมงสี่สิบสี่นะผมผมต้องรีบไปโรงเรียนละผมก็จะเปิดโหลดทิ้งไว้นะวันนี้เน็ตค่อนข้างจะดีนะวันนี้อัพโหลดสองเมกวันนี้ผมกล้ารับประกันเลยยังไงก็น่าจะได้เล่นนะเพราะว่ามันเน็ตแรงอยู่เน็ตเน็ตเน็ตแรงขึ้นมานิดหน่อยนะ ก็ถ่ายอัปเดตประมาณนี้แหละมันเจ็ดโมงสี่สิบผมผมต้องรีบไปแล้วโรงเรียนเข้าแปดโมง โอเคนะครับผมไว้ตอนเย็นเดี๋ยวผมกลับมาแค่นี้แหละ โอเคนะผมผมก็กลับมาจากโรงเรียนแล้วนี่ให้ดูเวลาก่อน กลับมาจริงๆนะวันนึง บ่ายสองสี่ทีนะผมผมเพิ่งกลับมานะผมกลับมาตอนแรกก็คิดว่ามันน่าจะโหลดสักเก้าสิบแปดสิบนะไอสัตว์แม่งโหลดเสร็จเกลี้ยงเลยแม่งโหลดเสร็จผมโคตรดีใจอ่ะ จะลองมาเปิดกันดูนะผมเล่นแบบธรรมดาก่อนนะ อันนี้ก่อน เฮ้ยผมโคตรดีใจอ่ะ แต่ผมน่าจะไม่ได้เล่นให้ดูนะเพราะว่าผมเพราะว่าวันจันทร์ วันจันทร์กับวันพุธเนี่ยผมต้องมีเรียนคาบเย็นต่ออีกชั่วโมงครึ่งนะเสียดายชิบหายเลยโหลดเสร็จละ นี่ผมโหลดเสร็จแล้วนะเนี่ยดูดิ น่าจะเตรียมก่อนนะอันนี้เดี๋ยวเลือกเป็น ไม่มีอังกฤษใช่ไหมเอาเป็นอังกฤษเอ้ยไม่ใช่ไม่มีไทย อังกฤษแล้วก็อันนี้เป็น continue continue เลย ผมยังไม่มี account ว่ะเออเดี๋ยวติดตั้งไว้ที่ไดซี โคตรดีใจอ่ะคุณผู้ชมอืม ได้เล่นครั้งแรกในรอบสองสองปีกว่านะ เพราะว่าผมไม่มีคอมที่บ้านตอนผมอยู่ไทยผมเล่นร้านเกมนะเหมือนที่ผมเคยเล่าให้ฟังอ่ะ เฮ้ยผมโคตรดีใจเลย แต่ว่าผมก็ <laughs> มีเวลาพักแค่สี่สิบสามสิบนาทีนะก็คงไม่น่าจะได้เล่นนะเพราะว่ามันต้องติดตั้งตัวนี่ ต้องติดตั้งตัวล็อกตัว Rockstar Game นะ ผมขี้เกียจไปอัดในคอมนะผมเลยอัดข้างนอกแม่งเลยผมเพิ่งกลับมาเนี่ยกลับมาแล้วผมแล้วผมแล้วผมเห็นว่าแบบมันขึ้นขึ้นคำว่าเล่นได้นี่ผมดีใจจัดเลย ไว้เดี๋ยวผมเข้าเกมแล้วเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูนะครับผม โอเคนะผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะครับผมซึ่ง อืมไม่ใช่หรอวะโอเคมาแล้ว ตอนนี้ผมก็โหลดเสร็จแล้วนะ ถือว่าสวยงามมากแป๊บนึงเดี๋ยวไปเบาเสียงก่อน เสียงดังไป ขอเบาเสียงแป๊บนึงนะครับผมตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในเกมเรียบร้อยนะก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะ เสียงอยู่ตรงไหนวะ audio เบาแป๊บนึง แม่งโคตรดังเลย โอเค เรียบร้อย ออกก่อน ก็เข้าเกมได้ปกตินะผมปรับปรับภาพแบบโคตรสุดอะปรับสุดกับทุกอย่างอะ ก็เรียกได้ว่าทุกอย่างได้เลยก็เกมก็รันปกตินะ คือผมใช้เวลาโหลดไปราวๆก็โอ้โห นานอยู่นะเพราะว่า แม่งโทรมาเฮียนักหนาเดี๋ยวรับสายลงไปดิ
Franklin! Hey, what's going down, homie?
ไปนึง ให้พูดกันก่อน
The market, my boy. Liquidity's a bitch. Get
ไปวางสายแม่งเลย ก็คือผมใช้เวลาโหลดไปราวๆเท่าไหร่วะแป๊บนึง ตั้งแต่บ่ายตั้งแต่บ่ายสองของวันเสาร์อะประมาณสองสองสามวันเอ้ยแป๊บนึงปิดเพลงเลยปะ แป๊บนึงปิดเพลงก่อน โอเค ผมใช้เวลาโหลดไปตั้งแต่ประมาณวันเสาร์บ่ายสองนะ วันเสาร์บ่ายสองถึงสี่ทุ่มนะตอนนั้นวันนั้นโหลดได้ประมาณสิบห้าจิกก็คือเน็ตโคตรเหี้ยเลยวันนั้นโหลดได้น้อยมากแล้วทีนี้ก็โหลดต่อวันอาทิตย์วันวันอาทิตย์เนี่ยจะเน็ตดีหน่อยวันอาทิตย์เน็ตดีก็โหลดได้วันอาทิตย์โหลดได้ประมาณ จากสิบห้าถึงเจ็ดสิบนะก็หกสิบห้าเอ้ยไม่ใช่ดิ จากสิบห้าถึงเจ็ดสิบชิบหายแล้วตำรวจอยู่ นั่นไงกูว่าละ เป็นเหี้ยอะไรแม่งจะจับคนอื่นอยู่นั่นนะ ก็โหลดได้ประมาณเท่าไหร่วะขอคิดก่อน วันวันที่สองก็คือวันอาทิตย์อะเอ้ยจริงๆวันวันที่หนึ่งนี่หว่าเพราะว่ามันเพิ่งครบรอบหนึ่งวัน ก็คือวันอาทิตย์โหลดได้ประมาณจากสิบห้าไปเจ็ดสิบก็ ห้าสิบห้าป่ะอืมใช่วันที่วันที่สองโหลดได้ห้าสิบห้าแล้วก็วันที่สามก็คือโหลดได้เต็มร้อยเลยก็คือกลับมาจากโรงเรียนปุ๊บผมก็ถ่ายคลิปเลยนั่นแหละก็คือดีใจมากเลย โหลดเกมก็ถือว่าโหลดโคตรนานนะใช้ทุกวันอ่ะผมโหลดแบบ วันเสาร์ใช่ไหมไอตอนที่โหลดวันเสาร์โหลดตั้งแต่บ่ายสองถึงสี่ทุ่มวันอาทิตย์ก็โหลดเหมือนกันบ่ายสองถึงสี่ทุ่ม วันเสาร์แม่งได้สิบห้าแต่วันอาทิตย์ได้ห้าสิบห้า ถือว่าผ่านเอ้ยถือว่าได้เยอะอยู่วันอาทิตย์อะแต่วันเสาร์ได้โคตรเหี้ยเลยผมรู้แล้วไงว่าวันเสาร์แม่งต้องกาก ตอนแรกก็ไม่รู้แหละแต่ทีนี้พอดูไปเอ้ยทำไมเน็ตแม่งวิ่งไม่ถึงเมกสักทีวะ ตอนนี้เราก็อยู่กับจอห์นโจนแฟรงกินมหาโจรนะดูมึงเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมามึงนี่สบายใจเฉิบชิบหายเลย ผมก็ค่อนข้างจะดีใจนะเพราะผมไม่ได้เล่นเกมนี้มาเกือบสองปีละ ไม่ใช่ที่บ้านไม่มีคอม ตอนอยู่ไทยผมก็ไปเล่นร้านเกมอะแม่งเล่นแต่เนื้อเรื่องซ้ำๆชิบหายเลยผมไม่เข้าใจกับร้านเกมทำไมมันต้องแบบเวลากดเข้าเกมแล้วแม่นี้ไม่รู้เป็นทุกร้านหรือเปล่านะแต่ที่แต่ที่ผมไปเล่นอะเวลากดเข้าเกมแล้วมันจะชอบไปแบบไปอยู่ใน story ที่ว่าเราต้องขโมยรถอะ ตอนเริ่มเริ่มอะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้อะคุณผู้ชมมาหนึ่งเอารถคันนี้ก่อน ก็โหลดไปประมาณ บ่ายสองถึงสี่ทุ่มบ่ายสองถึงสี่ทุ่มแล้วก็ไอ้วันจันทร์นี่ผมไม่รู้นะว่ามันเสร็จตอนไหน เออเออไอ้เหี้ยกูจะขโมยรถ มาไอสัตว์ลงทางนู้นกูขึ้นทางนี้ มึงก็มาดิไป กูยืมงานมึงหน่อยนะเพื่อนคงไม่ว่ากัน เราเห็นพวกนี้เป็นมดนะขี่เหยียบแม่งให้หมดเลย เออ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  สำหรับใครที่โหลด จี ที เอ นานๆก็บอกกันหน่อยโหลด โหลดกันใช้เวลาเท่าไหร่ แม่งแบบตอนโหลดแล้วมันจะแบบมันจะมันมันมันจะแบบมันจะตื่นเต้นไงเอ้ยเมื่อไหร่จะถึงวะจะได้เล่นตอนไหนวะ ก็คลิปนี้ก็จบประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมก็ถ้าจะชอบถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่ผมอย่าลืมกด subscribe ช่องผมด้วยนะวันนี้ผมโอเวอร์ไนน์ไปละ